หนูขอกินข้าวกับน้ำพริกกับปลาทูได้ไหมคะ
อยากกินปลาทูทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะหนูอยากประหยัดประหยัดค่ะหนูจะไม่ขอแม่กินของอร่อยอร่อยค่ะ
ไม่เป็นไรลูกมันกินได้ค่ะแม่ซื้อให้หนูกินได้ทุกอย่าง
ค่ะมันสืบเนื่องมาจากเมื่อปีที่แล้วอะค่ะที่ แม่มีปัญหา มาตั้งแต่ปีที่แล้วที่ ว่าโดนพ่อของน้องขโมยเงินไปเล่นการพนันน่ะค่ะแล้วทีเนี้ย ไอ้เงินตรงนั้นน่ะค่ะมันเป็นเงินที่ลูกค้าเขาฝากแม่ไว้ แล้วพ่อน้องเนี่ยได้ขโมยเงินตรงนั้นไปหมดเลยทำให้แม่เนี่ยกลายเป็นคนที่ต้องเป็นคนที่มานั่งรับผิดชอบกับ ไอ้เงินจำนวนเนี้ยค่ะตรงนั้นซึ่งมันประมาณล้านกว่าบาท ทีเนี้ยระหว่างเวลาปีกว่าเนี่ยแม่ก็ขายทุกอย่างในบ้านเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาชดใช้ ให้ลูกค้ามาตลอดจน ตอนเนี้ยเรา ขายจนเราไม่เหลืออะไรแล้วอะค่ะไม่เหลืออะไรที่จะหาเงินมาคืนลูกค้าได้ เหมือนน้องก็ รับรู้สถานการณ์ตรงเนี้ยค่ะว่าชีวิตแม่กับน้องตอนเนี้ยมันเป็นยังไงอยู่เขาก็เหมือนแบบ เขาก็ในความเป็นเด็กอะค่ะด้วยความที่เขาได้ยินผู้ใหญ่คุยกันหรือว่าได้ยินเวลาแม่คุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรับรู้ว่า ชีวิตเราตอนเนี้ยมันกำลังแย่อยู่แล้วก็เข้าใจว่าการที่เรา กินปลาทูเนี่ยมันเป็นการประหยัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนเขาได้ยินแม่คุยกับเพื่อนว่า ชีวิตตอนเนี้ยกินได้แต่ปลาทูกับไข่แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเข้าใจว่าการกินปลาทูเนี่ยเป็นการช่วยแม่ประหยัดค่ะคือแม่ก็ได้ถามน้องอีกคือวันนั้นน่ะแม่จะทำต้มซุปให้น้องแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ทำอะไรอร่อยๆให้กินนะนางก็เลยบอกว่าอยากกินปลาทูได้ไหม แม่ก็เลยบอกว่าจะกินแต่ปลาทูเหรอ เขาก็เลยเหมือนแบบ เขาเหมือนก็เลยบอกในสิ่งที่เขาคิดออกมาว่า หนูอยากช่วยแม่ประหยัดแต่จริงๆแล้วอะพอหลังจากที่แม่บอกว่าเฮ้ยหนูกินได้ทุกอย่างเลยนะลูกเขาก็พูดออกมาแบบในสิ่งที่เขาอยากกินน่ะมันเหมือนกลายเป็นว่า เขาอยากกินแต่ว่าเขาไม่กล้าพูดเขาจริงๆแล้วเขาอยากกินอย่างอื่นเขาไม่ได้อยากกินปลาทูหรอกแต่ว่าเขาไม่กล้าพูดออกมาเราก็รู้สึกว่าเออเด็กตัวแค่เนี้ยยังรู้จัก ที่อยากจะช่วยแม่ประหยัดเราก็รู้สึกสงสารลูกที่เขาต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยค่ะคือแม่แค่อยากจะขอความเห็นใจทุกคนว่า เงินเนี่ยมันโดนพ่อน้องขโมยไปจริงๆมีคลิปข่าวมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจริงยืนยันได้จริงคือ แล้วแม่เนี่ยเป็นคนที่มานั่งชดใช้แทนอะแค่อยากจะให้เขาเห็นใจนิดนึงว่าณตอนนี้คือเงินแม่หามาจนมันสุดทางแล้วจนมันหาไม่ได้แล้วจนตอนนี้แม่จะต้องไม่มีบ้านหลังนี้แล้วเพราะว่าแม่ไม่มีเงินส่งแล้วแม่หมดทุกอย่างแม่อยากให้เขาเห็นใจแล้วก็ แค่ขอแค่ความเห็นใจอะค่ะแล้วก็แม่ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ ส่งของมาให้น้องหรือว่า โอนตังมาให้น้องต่างๆค่ะแม่แบบ แม่ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งชีวิตมันจะต้องมาถึงขนาดนี้ค่ะแล้วก็ ขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านที่ เข้าใจแม่ค่ะกับสิ่งที่แม่เจอแล้วก็ยังเชื่อมั่นในตัวแม่ค่ะว่าแม่จะแบบ หาเงินตรงนี้มาชดใช้ให้เขาได้ค่ะไม่ว่าจะเป็น พ่ออาย่าเป็นคนเอาไปหรือไม่ว่าจะ สมมุติว่าจะเป็นคนอื่นเอาไปก็ได้แต่ในเมื่อ เขาไว้ใจให้เป็นแม่ที่เป็นคนดูแลเงินเขาอะ แม่ก็คิดว่าแม่ต้องเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบเงินตรงนี้ค่ะแม่ไม่ได้จะโกงใครไม่ได้จะแบบ จะปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆเลยแต่แค่ขอให้ทุกคนเห็นใจแม่นิดนึง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ